สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรสองตัวล่าง เด่นสี่ชุดแบบตรงนะครับซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันเป็นงวดแรกสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ซึ่งในสูตรนี้นะครับเป็นสถิติที่ผมทำย้อนหลังไว้นะครับอ่าซึ่งในงวดที่แล้วนะครับจะมีสูตรเด่นล่างที่ยังเข้าจะเป็นสูตรที่ได้เจ็ดแปดนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาเทียบให้ดูนะครับ อ่าเรามาดูสถิตินะครับสูตรส่งตัวล่างอันนี้กันครับสถิติสูตรนี้นะครับก็ผมอ่ะทำไว้นะครับก็ในสามงวดที่ผ่านมานะครับซึ่งมันก็จะมีมานะครับแบบนี้ตรงๆนะครับในงวดแรกนะครับหลักสิบได้หนึ่ง สามหลักหน่วยได้สาม สี่นะครับทีนี้ก็จับ คู่ชุดนะครับก็จะเด่นอยู่ที่สี่ชุดนะครับซึ่งในสี่ชุดนี้มันก็จะมีมาหนึ่งชุดตรงนะครับ อ่าหลักสิบในงวดแรกได้หนึ่ง สามนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ คู่คี่เลยนะครับส่วนที่เป็นหลักสิบนะครับ อ่าก็ในงวดนั้นออกหนึ่ง สี่นะครับก็หลักสิบนะครับ เข้าที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยได้สาม สี่ สี่มาหลักหน่วยนะครับก็จะเป็น คู่นี้นะครับที่เข้าตรงๆเลยนะครับ อ่ะก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับที่ในงวดนี้ออกหนึ่ง สี่ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรคำนวณใหม่นะครับอ่ะในงวดนี้ก็จะเป็นงวดแรกที่ผมจะมาจัดให้นะครับ อ่า ต่อมาดูงวดที่สองครับหลักสิบเด่นเก้า หนึ่งครับหลักหน่วยเด่นศูนย์ หนึ่งครับทีนี้ก็จับคู่ชุดนะครับประกบกันทั้งสองสูตรก็จะเด่นที่สี่ชุดนะครับ ได้เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับผลที่ออกไทยจะหนึ่ง สี่ออกเก้า หนึ่งก็เข้าที่ คู่ชุดนี้ครับชุดที่ได้เก้า หนึ่งนะครับมันก็จะมาแบบนี้ตรงๆเลยนะครับ ออกเก้า หนึ่ง เก้าเข้าหลักสิบ นะครับหนึ่งเข้าหลักหน่วยเนาะจะเป็นคู่นี้ ก็ถูกเป็นสองงวดต่อมาครับงวดที่สามนะครับหลักสิบได้ตัวเด่นคือหก แปดนะครับส่วนหลักหน่วยได้ห้า หกนะครับทีนี้ก็จับ คู่ชุดนะครับได้หก ห้า หก หก แปด ห้า แปด หกนะครับผลออกคือแปด ห้านะครับ หกเข้าอ่าแปดเข้าหลักสิบเนี่ยมาที่คู่เนาะส่วนที่เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ เข้าที่ห้านะครับก็จะเป็น คู่ชุดนี้นะครับ นี่ครับชุดห้า แปด ห้าเนาะออก แปด ห้าซึ่งมันจะมาแบบนี้ตรงๆอันนี้คือตามสถิติที่ทำได้นะครับในสามงวดที่ผ่านมานะครับสูตรอันนี้มันก็จะมีมาแบบนี้ตรงๆนะครับ งวดที่สี่นะครับงวดที่สี่เราต้องลองนำไปพิจารณาดูนะครับ อ่าอันนี้คือสถิติที่ผมทำไว้นะครับสามงวดที่ผ่านมานะครับเป็นสูตรนะครับเด่นสองตัวล่างนะครับ อ่าก็จะเด่นที่สี่ชุดนะครับอ่าวิธีคิดสูตรนะครับสิบหน่วยล่างอันนี้มาดูกันครับ ก็อ่ะ เราก็จะมานะครับคำนวณครับย้อนหลังด่วนนะครับตั้งแต่ในอ่ะ งวดที่มันออกหนึ่ง สี่นะครับมาดูกันว่าทำได้แบบนี้จริงไหมนะครับตามที่ผมนำสถิติย้อนหลังไว้นะครับเรามาลองคำนวณเทียบดูครับในงวดแรกก็จะเริ่มที่ในงวดที่มันออก หก สามนะครับ อ่ามาดูกันครับวิธีคิดหลักสิบล่างในงวดแรกนะครับที่ได้ตัวเด่นคือหนึ่ง สามนะครับ มาดูกันว่าทำได้แบบนี้จริงหรือเปล่าในงวดแรกนะครับ หลักสิบเด่นหนึ่ง สามซึ่งเป็นเลขคี่นะครับวิธีคิดหลักสิบล่างแบบคู่คี่นะครับก็ใช้หลักร้อยบนบวกกันสามครั้งนะครับ อ่าบวกด้วยหลัก หน่วยบนสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วย เลขคงที่จะเป็นสองนะครับนำเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกด้วยสองคงที่เท่ากับสิบเอ็ดนะครับก็ทีนี้บวกด้วยแต้มสองอีกทีได้สามอันนี้คือหลักสิบนะครับ จะเป็นสูตรแรกนะครับเด่นหลักสิบได้ตัวเด่นนะครับหลักสิบเป็นหนึ่ง สามในงวดแรกนะครับอันนี้ผมทำสถิติย้อนหลังไว้นะครับต่อมาดูครับสูตรที่สองจะเป็นสูตรเด่นหลัก หน่วยที่ได้สามสี่ครับ วิธีคิดนะครับวิธีคิดก็ใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันบวกกันสองครั้ง อ่าแล้วก็บวกด้วยหกซึ่งเป็นเลขคงที่นะครับนำเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกคงที่ครับยี่สิบสามนะครับได้สามบวกด้วยแต้มหนึ่งที นะครับได้สี่ทีนี้จับชุดนะครับก็เด่นที่สี่ชุดนะครับก็จะเป็นชุด สามอ่าหนึ่ง สามนะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ จะได้สาม สาม สาม สี่ ก็จะเด่นอยู่ที่สี่ชุดนะครับผลออกคือหนึ่ง สี่นะครับ ซึ่งมันเข้าที่ชุดนี้นะครับ ชุดที่ได้หนึ่ง สี่มันก็จะมีแบบนี้ตรงๆนะครับ ถูกเป็นงวดแรกนะครับในงวดที่มันออกหนึ่ง สี่ ต่อมานะครับงวดที่สองนะครับในงวดที่สองครับเด่นสี่ชุดนะครับก็จะมีชุดเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งผลออกคือเก้าหนึ่งครับ ก็นำผลรางวัลที่หนึ่งครับในงวดที่ออกถัดจากเก้าห้าหนึ่งเอามาตั้งครับ ก็จะเป็น ห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์นะครับ เลขท้ายนะครับก็จะเป็นในงวดนี้หนึ่ง สี่ นะครับทีนี้เริ่มกันที่หลักสิบนะครับ ในงวดที่สองหลักสิบล่างนะครับเด่นที่เก้าหนึ่งนะครับติดมาหนึ่ง สองติดมาสองตัวเนาะเก้าหนึ่งนะครับ วิธีคิดหลักสิบล่างนะครับใช้หลักร้อยบนบวกกันสามครั้งเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะหน่วยบนบวกกันสองครั้งเป็นศูนย์บวกด้วยสองคงที่ เจ็ดบวกด้วยสองคงที่ได้ครับเท่ากับเก้านะครับอันนี้คือหลักสิบที่ได้ในงวดที่สองเด่นที่เก้าครับทีนี้บวกด้วยแต้มสองทีเป็นหนึ่ง เก้า หนึ่งอันนี้คือหลักสิบล่างนะครับต่อมาดูหลักหน่วยล่างนะครับในงวดที่สองนะครับได้ตัวเด่นคือศูนย์ หนึ่งนะครับ วิธีคิดนะครับใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันบวกกันสองครั้งครับแล้วก็บวกด้วย เลขคงที่จะเป็นหกนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกด้วยหกคงที่ครับ เท่ากับยี่สิบบวกด้วยแต้มหนึ่งนะครับ ซึ่งจับชุดนะครับก็จะเด่นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งครับ ก็จะเด่นอยู่ที่สี่ชุดนะครับมันมันก็จะมีมาหนึ่งชุดตรงนะครับทันจะหนึ่ง สี่มันออกเก้าหนึ่งครับ ตัวเลขมันออกเก้าหนึ่งครับทันจะหนึ่ง สี่นะครับก็จะเป็นชุดนี้เนาะ จะมีมาแบบนี้ตรงๆถูกเป็นสองงวดติดนะครับ อันนี้คือสถิติที่ผมทำย้อนหลังไว้นะครับ ต่อมานะครับ งวดที่สามนะครับงวดที่สามได้หลักสิบคือหก หก แปดครับ หลักหน่วยล่างได้ห้า หกนะครับอันนี้คือ เป็นสูตรนะครับปักหลักสิบหน่วยล่างนะครับ ถ้าทั้งสองสูตรเดินต่อมันก็จะมีโอกาสนะครับเข้าตรงๆนะครับตามที่ผมทำสถิติในสามงวดที่ผ่านมานะครับมันก็จะมาแบบนี้ อ่ะทีนี้มาคำนวณย้อนหลังดูกันครับในงวดที่สามเนาะถ้าจากเก้าหนึ่งออกแปดห้าครับก็นำผลรางวัลที่หนึ่งครับที่ออกจากเก้าเก้าศูนย์ออกมาตั้งครับก็จะเป็น สองห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ดครับล่างออกเก้าหนึ่งครับ วิธีคิดหลักสิบล่างนะครับใช้หลักร้อยบนบวกกันสามครั้ง หน่วยบนบวกกันสองครั้งครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่ครับ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่บวกสองคงที่เป็นหกทีนี้บวกด้วยแต้มสองครับเป็นแปดนี่คือหลักสิบล่างในงวดที่สาม ได้หกแปดครับต่อมาครับหลัก หน่วยนะครับหลักหน่วยล่างนะครับในงวดที่สาม ที่ได้ตัวเองคือห้าหกครับมาดูกันครับว่าทำได้จริงไหมนะครับใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันบวกกันสองครั้งบวกด้วยหกคงที่ครับสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกด้วยหกคงที่สิบห้าบวกด้วยแต้มหนึ่งเป็นหก ก็หลักหน่วยเด่นห้าหกจับชุดนะครับ ก็จะมีสี่ชุดก็จะมีชุดหกห้า นะครับหกห้า หกหก แปดห้าแปดหกผลออกคือ แปดห้า ออกแปดห้าครับก็เข้าที่ชุดนี้เนาะ ถูกเป็นสามงวดติดนะครับ อ่ะซึ่งในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่นะครับไม่รู้ว่ามันจะเข้าอีกไหม ทีนี้ท่านผู้ชมก็ลองนำมา อ่ะ พิจารณาดูนะครับ อ่ะวิธีคิดนะครับก็นำผลที่ออกในงวดที่ผ่านมาเอามาตั้งครับก็จะเป็น สาม ห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับล่างออกแปดห้า มาดูครับว่าหลักสิบล่างงวดนี้จะเป็นคี่หรือคู่เนาะจากสูตรอันนี้นะครับ ใช้หลักร้อยบนบวกกันสามครั้งนะครับ หน่วยบนบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ดครับแล้วก็บวกด้วยแต้มสองเป็นเก้าอันนี้คือหลักสิบล่างงวดนี้ได้ได้คี่เป็นเจ็ดเก้านะครับต่อมาดูหลักหน่วยครับวิธีคิดหลักหน่วยล่างนะครับใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันบวกกันสองครั้ง แล้วก็บวกด้วยหกคงที่ครับอ่ะเรามาดูกันครับในงวดนี้นะครับจะไปได้ไหมนะครับจาก ที่ผมทำสถิติไว้เนาะในสามงวดที่ผ่านมานะครับ มันก็เป็นสูตรที่เข้าดีนะครับอันนี้คือสถิติย้อนหลังนะครับมันก็จะมีมาแบบนี้ตรงๆงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่นะครับมาลองนำไปชั่งดูนะครับ สามบวกห้าครับเป็นแปดบวกสองเป็นสิบ สิบหกเนาะงวดนี้ได้หกเจ็ดอันนี้คือหลักหน่วยล่างนะครับทีนี้เราจับชุดนะครับ ชุดสองตัวนะครับที่เด่นนะครับในงวดนี้ก็จะเด่นที่สี่ชุดนะครับสี่ชุดอันนี้จากสูตรเดินดีอันนี้นะครับ ได้ชุดเจ็ดหกนะครับ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะครับชุดเบิ้ลนะครับอ่าเก้าหกนะครับก็จะจะมีเก้าเจ็ดด้วยนะฮะ อาจจะประมาณนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่ นะครับ สูตรสองตัวล่างนะครับเลขท้ายนะครับสองตัวเนาะสูตร แบบนี้นะครับเด่นสี่ชุดนะครับถ้าชอบสูตรแบบนี้นะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับก็จะเด่น ที่สี่ชุดนะครับจะมีมาหนึ่งชุดได้อีกไหมนะครับสำหรับงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ อ่ะชอบค่อยตามเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับก็เป็นสูตรใหม่ในงวดนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นงวดแรกที่จัดให้นะครับ ก็ชอบค่อยตามนะครับ จะเด่นที่สี่ชุดนะครับ อ่ะถ้าเรามาเทียบนะครับกับสูตรเด่นล่างนะครับที่เข้าดีก็จะเป็นสูตรนี้เป็นสูตรเดิมนะครับที่ยังเข้าอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับก็เริ่มเข้านะครับในงวดที่มันออกหกเจ็ดเนาะมันก็จะติดมาล่างอย่างน้อยก็หนึ่งตัวสำหรับ เด่นล่างแบบสองตัวอันนี้นะครับ ก็เป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับเก้างวดติดเลยนะครับในงวดนี้นะครับได้แปดเก้านะครับได้ไปกับเก้านะครับก็คาดว่าอย่างน้อยก็หนึ่งตัวเนาะถ้าสูตรเดินต่อ เป็นสูตรเด่นที่มาได้ทุกหลักเลยนะครับถ้าเรามาเทียบกับสูตรนะครับคำนวณปักหลักสิบหน่วยล่างในงวดนี้แล้วจะมีตัวที่ชนอยู่ก็คือเก้า นะครับถ้าเก้ามา มันก็มีโอกาสที่จะมาในหลักสิบล่างนี่ครับ เก้างวดนี้เด่นที่หลักสิบล่างเนาะ นะครับเพราะว่าตามสูตรที่ได้เนาะเจ็ดเก้า หกเจ็ดนะครับถ้าเอาเก้ามันตัดก็จะเหลือแค่นี้ เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับถ้าเรา ชอบเก้าในงวดนี้นะครับจากที่เราจะยึดนะครับ นะครับ กับสูตรนี้เนาะ ถ้ายึดสูตรนี้นะครับที่ได้แปดเก้าในงวดนี้นะครับก็เอามาตัดก็จะเหลือแค่นี้เก้าหกกับเก้าเจ็ดนะครับถ้าเรานำสูตรนี้มาตัดเนาะถ้าเรามี อ่าสูตรอื่นก็สามารถนำไปอ่าตัดคู่เด่นดูกันได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรานำไปเทียบกับสูตร อ่า สี่ตัวนะครับเด่นล่างสี่ตัว จะเป็นสูตรนี้ที่ยังเข้าดีนะครับงวดที่แล้วนี้ไปที่สี่ห้าหกเจ็ดนะครับสี่ห้าหกเจ็ด นะครับก็ ยังติดมาล่างอยู่หนึ่งตัวในสี่ตัวนี้ นะครับงวดนี้ครับได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์งวดใหม่งวดใหม่ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็คาดว่าอย่างน้อยก็หนึ่งตัวนะครับก็เป็นสูตรเด่นล่างที่มาได้ทุกหลักนะครับก็มาได้ถึงสองตัวด้วยนะครับอย่างในงวดที่มันออกหกเจ็ดนะครับมันก็ติดมาถึงสองตัวนะครับได้สี่ห้าหกเจ็ดออกหกหกเจ็ดนะครับต่อมางวดนี้ที่ออกหกสี่หกได้สี่ห้าหกเจ็ดก็สี่ออกสี่หกนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งตั้งแต่ในห้างวดที่ผ่านมามันก็จะเข้าอยู่แค่นี้สองตัวหน้าเนาะเจ็ดกับแปดก็ถือว่าเด่นนะครับเจ็ดแปดก็ อ่ะนี่คือแนวทางนะครับเลขล่างนะครับสี่ตัวนะครับ ก็อย่างน้อยงวดนี้นะครับคาดว่า น่าจะติดมาล่างอีกครับหนึ่งตัวเนาะ ก็ถ้าเรามาเทียบกันสูตรนี้ครับก็จะมีอยู่นะครับ ทั้งสามตัวนะในงวดนี้หลักๆก็จะมีแค่นี้จากสูตรที่เราเอามามัดรวมกันก็จะมีหก เจ็ด เก้า สามตัวเนาะมีแค่สามตัวนะหก เจ็ด เก้า นะครับหก เจ็ด เก้า อ่าเราก็สามารถที่จะมาจับวินดูกันได้นะครับก็จะประมาณนี้ ก็ถ้าถูกใจแคปไว้ดีนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ